สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผน 5-2-3 by Park Jun Hyo เฮียเมส ส่งท้ายฟ้าขาวแบบสับๆ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารแท็กติกดีๆ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ แท็กติกนักเตะ ตำแหน่ง ST ตั้ง AR2 หาตำแหน่งรอจังหวะยิง SR2 ยืนตำแหน่งกลางสนาม ตั้งบุกไว้ที่ 3 ตั้งรับไว้ที่ 1 ตำแหน่ง LF และ RF ตั้ง AR1 เจาะทะลุกองหลัง SR2 ยืนตำแหน่งกลางสนาม ตั้งบุกไว้ที่ 3 ตั้งรับไว้ที่ 1 ตำแหน่ง LCM และ RCM ตั้ง PF1 ไม่ยึดติดกับตำแหน่ง SC1 รอในกรอบเขตโทษ ตำแหน่ง LWB และ RWB ตั้ง AR1 ช่วยบุก ตำแหน่ง SW ตั้ง AS1 คอยที่ริมเส้นเพื่อหาโอกาสบุก ตำแหน่ง LCB และ RCB ไม่มีครับ แท็กติกทีม พื้นฐาน ความเร็วเกม 55 ส่งบอล 55 เลี้ยงบอล 1 แนวป้องกันตามแผน เกมรุก ส่งบอล 70 เปิดบอล 75 เข้าทำ 50 ยืนตำแหน่งอิสระ ป้องกัน กดดัน 30 ประกบ 33 บีบพื้นที่ 45 แนวป้องกันตามแผนครับ สำหรับแนวทางการเล่นของแผนนี้นะครับ ด้านเกมรุกจะเด่นที่สุดในการเล่นเกมแบบโต้กลับนะครับ เพราะว่าทีมเราจะมีกองหน้าทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถ้าเล่นโต้กลับจะไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ปัญหาของแผนนี้นะครับก็คือการขึงเพื่อเล่นเกมบุกนะครับจะทำได้ดีแค่ไหน Park Jun Hyo นะครับก็เลยลองตั้งแทคติกนี้ดูนะครับ ซึ่งก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็บวกกับการฝึกเล่นบ่อยๆของแผนนี้นะครับ คือถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ควรเข้าทำให้ได้ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือใช้จังหวะไม่เปลืองนะครับทำแล้วก็จบได้ครับ ส่วนใครที่ชอบสไตล์เล่นพลิ้วๆนะครับ ไปกับบอลได้ดี หรือว่าพลิกบอลได้ดี แผนนี้ก็น่าเล่นมากๆครับ เพื่อนๆลองดูการพลิกบอลในคลิปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ากองหน้าแต่ละตัวหรือว่าแต่ละตำแหน่งนะครับ จะมีทักษะไปกับบอลได้ดีพลิกบอลได้ดีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอีกแผนหนึ่งที่แนะนำสำหรับคนที่ชอบสไตล์พลิ้วๆไปกับบอลได้ดีพลิกบอลได้ แล้วก็ชอบเล่นสไตล์บอลน้อยจังหวะเกมโต้กลับพวกนี้นะครับ แผนนี้ก็ค่อนข้างแนะนำนะครับ ส่วนการเล่นเกมรับนะครับ ข้อควรระวังเลยก็คือกองหน้า 3 ตัวนะครับ จะลอยอยู่ที่ส่วนหน้า และการเล่นเกมรับนะครับ ก็จะลงมาช่วยเกมรับน้อยลง ซึ่งก็จะเป็นภาระของตัวกองกลาง 2 ตัวนะครับ ของเราที่ต้องทำงานกันหนักขึ้น เพื่อนๆนะครับ ก็ต้องคอยคุมจังหวะเกม คุมตัวให้ละเอียดนะครับ จังหวะไหนที่ควรเอากองหน้าดึงลงมาช่วยได้นะครับ ก็ช่วย ดึงลงมานะครับ แต่ในแท็กติกนี้นะครับเขาก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าเกมรับเขาตั้งเป็นอีกแผนเฉพาะไหมนะครับ ซึ่งในแผนนี้นะครับเขาคงเป็นการทดลองการเล่นจังหวะขึงเกมบุกมากกว่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แผนนี้นะครับจะเป็นการเล่นโต้กลับ แต่เขาอยากรู้ว่าถ้าเราจะขึงต่อสู้นะครับสามารถเล่นได้ไหมซึ่งถือว่าออกมาดีเลยทีเดียว ส่วนการเล่นเกมรับก็จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเราเองนะครับว่าถ้าเราเล่นแผนนี้แล้วก็คุมเกมรับได้ ก็แนะนำเล่นเป็นแผนเดียวเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าใครที่คิดว่าไม่น่าไหวนะครับ ก็สามารถตั้งแผนเกมรับไว้อีกแผนหนึ่ง ไว้คอยสวิตช์เวลาเล่นเกมรับโดยเฉพาะก็ได้ครับ เป็นไงบ้างครับกับแนวทางการเล่นของแผนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างนิยมมากขึ้นนะครับในของเซิร์ฟเกาหลี แต่ในไทยก็เริ่มมีมากขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถนำไปทดลองเล่นได้ครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับ